นายใบ้คำทอง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เด็กชายทอง เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่อบอุ่น พ่อของเด็กชาย ชื่อนายโทน มีอาชีพหาของป่ามาขาย พ่อของเด็กชายทอง มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อนายอ้าย พวกเขาไปมาหาสู่กันอยู่บ้าง ตั้งแต่เด็กชายทองเกิดมา และค่อยๆเติบโตขึ้น นายอ้ายเริ่มสังเกตเห็นว่า นายโทนไม่ค่อยจะออกไปหาของป่ามาขาย แต่กลับมีเงินใช้จ่ายมากขึ้น แถมยังปลูกบ้านหลังใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมมาก นายอ้ายเริ่มรู้สึกสงสัย และจับตามองครอบครัวนี้อยู่เงียบๆ เด็กชายทองเป็นเด็กที่ไม่พูดไม่จา เวลาไปตลาดกับแม่ เด็กน้อยก็เพียงแต่ยิ้มแย้มให้ผู้คน แต่ไม่พูดกับใคร หลายๆ คนคิดว่าเด็กชายทองอาจจะเป็นใบ้ พูดไม่ได้ แต่ทุกคนก็เอ็นดูเด็กชายทองมาก เพราะเขาเป็นเด็กน่ารักมือไม้อ่อน และยิ้มแย้มแจ่มใส วันหนึ่ง นายอ้ายด้วยความสงสัยสุดขีด จึงไปแอบดูครอบครัวของนายโทนที่บ้าน จนรู้ความลับว่า ความจริงแล้ว เด็กชายทองนั้นพูดได้ และเวลาที่เด็กชายพูด จะมีทองคำก้อนกลมๆเล็กๆ ร่วงออกมาจากปากของเด็กน้อย นายอ้ายตาลุกวาวด้วยความโลภ มันกลับบ้านและไปคิดวางแผน ที่จะชิงเอาตัวเด็กชายทองมาไว้ผลิตทองคำให้กับตัวเอง นายอ้ายมาชวนนายโทนและนางก้อนคำ พ่อแม่ของเด็กชายทองไปเที่ยวบนภูเขา ครอบครัวของเด็กชายทองตอบตกลงไปเที่ยวกับนายอ้าย ด้วยความไว้ใจเห็นว่าเป็นเพื่อนที่คบหากันมานาน นายอ้ายคนชั่วช้า หลอกสองผัวเมียไปยืนชมวิวที่ริมหน้าผา แล้วผลักทั้งคู่ลงไปจนเสียชีวิต มันหันมาที่เด็กชายทองที่ยืนหวาดกลัวอยู่เพียงลำพัง เอ็งต้องไปอยู่กับข้า ไอ้ทอง นายอ้ายพูดและย่างสามขุมเข้ามาหาเด็กน้อย เด็กชายทองส่ายหน้าไปมา และร้องไห้อย่างหวาดกลัว ก่อนที่เด็กชายจะวิ่งหนีเข้าป่าไป ไอ้คนชั่วก็วิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ เด็กชายทองวิ่งหนีมาจนถึงทางตัน เพราะเบื้องหน้าคือแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวดูน่ากลัว เอ็งหนีข้าไม่พ้นหรอก นายอ้ายพูดและมองมาที่เด็กน้อย มันกำลังจะวิ่งเข้ามาหาแล้ว วินาทีนั้นเอง เด็กชายทองตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำ และจมหายไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ทองกู ทองของกู นายอ้ายตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ทองคำและความร่ำรวยที่มันปรารถนา ได้หายวับไปกับตา เด็กชายทองที่ไหลมาตามน้ำนอนหมดสติเกยริมฝั่ง ตามิ่งชายชราที่อยู่เพียงลำพัง เขามีกระท่อมอยู่ใกล้ๆเดินออกมาเพื่อจะมาหาปลาไปทำอาหาร ชายชราพบเห็นเด็กชายนอนหมดสติอยู่ ตามิ่งรีบเข้าไปดู และอุ้มร่างของเด็กชายกลับไปที่กระท่อม ชายชราดูแลเด็กน้อยอย่างเวทนา วันรุ่งขึ้น เด็กชายฟื้นขึ้นมาและมีอาการหวาดกลัวมาก ตามิ่งถือถ้วยข้าวต้มใส่เกลือเดินเข้ามา เด็กชายทองหวาดกลัวมาก และคลานหนีไปอยู่ที่มุมห้อง ไม่ต้องกลัวข้าหรอก ไอ้หนู ข้าไม่ทำร้ายเอ็งหรอก ตามิ่งพูดและมองเด็กชายด้วยความเมตตา และวางถ้วยข้าวต้มลงที่พื้น เอ็งคงหิวมาก กินข้าวต้มเสียก่อนเถิด เดี๋ยวข้าจะไปย่างปลามาให้เอ็งเพิ่ม เด็กชายทองยังหวาดกลัว แต่ก็รู้สึกหิวมาก หนูน้อยจึงค่อยๆคลานออกมา และเอื้อมมือไปหยิบถ้วยข้าวต้ม กลับไปนั่งกินที่มุมห้อง สายตาของเด็กชายยังมองมาที่ชายชรา ยังหวาดระแวง น่าเวทนาจริงๆเจ้าหนู เอ็งคงเจอเรื่องร้ายๆมาแน่แท้ ตามิ่งคิดในใจ เด็กชายทองอยู่กับตามิ่งมาแรมเดือน หนูน้อยเริ่มไว้วางใจ และไม่หวาดกลัวชายชราแล้ว คืนนี้ทั้งคู่นั่งย่างปลา และชื่นชมดวงดาวอยู่ด้วยกัน ไอ้หนูเอ๋ย เอ็งเป็นใครมาจากไหน ไม่มีใครรู้ แถมเอ็งยังพูดไม่ได้อีก ช่างน่าเวทนาแท้ ตามิ่งพูดกับเด็กชาย เด็กชายทองก้มกราบที่เท้าของชายชรา ต่อจากนี้เอ็งมาเป็นหลานของข้าเถอะนะ ตามิ่งบอก เด็กชายทองพยักหน้าและยิ้มรับด้วยน้ำตาเอ่อล้น นับจากนั้น เด็กชายใบ้ก็อยู่กับตามิ่งเรื่อยมา สิบสามปีผ่านไป ตามิ่งได้จากโลกนี้ไปแล้ว เด็กชายใบ้เติบโตเป็นหนุ่มรูปงาม รูปก็งามนักแต่เสียดายที่เป็นใบ้ สาวๆพูดคุยซุบซิบกัน นายใบ้ถึงแม้จะพูดไม่ได้ แต่เขาขยันขันแข็งยิ่งนัก และมีน้ำใจช่วยเหลือทุกคน ชายหนุ่มเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน พุทธซ้อน ลูกสาวคนงามของผู้ใหญ่บ้านกล่ำเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยใหญ่ เธอดูอ่อนหวานเดินย่างอ่อนช้อย ราวกับนางฟ้านางสวรรค์ พุทธซ้อนเดินเข้ามาหานายใบ้ พี่ใบ้จะช่วยไปตัดหญ้าและตัดต้นไม้ ที่บ้านของฉันหน่อยได้หรือไม่ หญิงงามพูดเสียงหวาน นายใบ้พยักหน้ารับคำ เขาหลงรักพุทธซ้อนอยู่ และยอมทำงานหนักหลายๆอย่างให้กับเธอ โดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆ แต่ชายหนุ่มก็ยินดีที่จะทำให้ พุทธซ้อนเองก็ทำท่าทีมีไมตรีจิตต่อเขา เช่นถือขันน้ำดื่มมาให้เขาด้วยตัวเอง และแอบสัมผัสมือหนุ่มใบ้ตอนรับขันน้ำ และยิ้มหวานให้เขาอย่างเขินอาย ชายหนุ่มรู้สึกดีใจหญิงงามที่เขาหมายปอง ก็ดูจะมีใจให้เขาเช่นกัน นายใบ้ด้วยความที่ชอบช่วยเหลือผู้คน วันหนึ่ง เขาพบหญิงวัยกลางคนนั่งหน้าซีดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยมีหาบใส่ขนมวางอยู่ข้างๆ หนุ่มใบ้ได้เข้าไปช่วยเหลือเธอ และพาป้าไปส่งที่บ้าน ขอบใจพ่อหนุ่มมากที่พาป้ามาส่ง หญิงวัยกลางคนพูดกับเขา หนุ่มใบ้ยิ้มตอบรับคำ แม่ เป็นอะไรหรือไม่ เสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้นมา พร้อมกับร่างของสาวสวยตาคม ที่วิ่งร้อนลนออกมาประคองแม่อย่างห่วงใย แม่ไม่เป็นไร หญิงวัยกลางคนบอกลูกสาว นี่แม่บัว ลูกสาวของป้าเอง หญิงวัยกลางคนแนะนำหญิงสาวให้กับหนุ่มใบ้ ชายหนุ่มก้มศีรษะและยิ้มให้กับเธอ บัวก็ยิ้มตอบรับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่นายใบ้ได้รู้จักกับสองคนแม่ลูก พวกเขาไปมาหาสู่ และช่วยเหลือพึ่งพากันสืบมา นายใบ้เก็บเงินซื้อแหวนทองได้ และตั้งใจจะไปบอกรักกับพุทธซ้อน ชายหนุ่มเดินเข้าไปในบริเวณบ้านของพ่อใหญ่กล่ำ ชายหนุ่มได้ยินเสียงสองคนพ่อลูกพูดคุยกัน กับไอ้ใบนี่อย่างไรกัน เอ็งชอบพอกับมันหรือพุทธซ้อน ผู้ใหญ่กล่ำถามลูกสาวเสียงเข้ม อย่างข้านี่หรือจะชอบคนใบ้อย่างมัน เสียงพุทธซ้อนพูดดังขึ้นมา อ้าวแล้วที่เอ็งไปส่งตาหวาน ยิ้มระรื่นอยู่กับมันนั่นเล่า ผู้ใหญ่พูดอย่างแปลกใจ ฉันก็แค่หลอกใช้มันเท่านั้นแหละพ่อ มีคนมาคอยตัดไม้ผ่าฟืนตักน้ำให้เรา โดยไม่ต้องเสียค่าตอบแทนใดๆ ดีจะตายไปไม่ใช่หรือ อีพุทธซ้อนพูดอย่างเห็นเป็นเรื่องขบขัน มันสองคนพ่อลูกหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดชั่วร้ายเหล่านี้ ได้ทำร้ายจิตใจของใครคนหนึ่งอย่างแสนสาหัส นายใบหน้าเศร้าหมอง และค่อยๆเดินจากไป ชายหนุ่มไปนั่งเสียใจอยู่ที่ริมแม่น้ำเพียงลำพัง บัวผ่านมาเห็น และเข้าไปพูดคุยกับเขา พี่ใบมานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวจ๊ะ หญิงสาวเอ่ยถาม และทรุดตัวนั่งลงข้างๆเขา หนุ่มใบมองมาที่เธอ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร สายตาของเขาดูเจ็บปวดใจอยู่ข้างใน ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่ ท้องฟ้าในบางวันก็มืดดำบ้าง แต่ในบางวันท้องฟ้าก็แจ่มใสสว่างตา ชีวิตของคนเรามีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป หญิงสาวพูดให้กำลังใจ และยิ้มอบอุ่นให้กับเขา หนุ่มใบยิ้มตอบ เขาเริ่มมีสติกลับคืนมาแล้ว นายใบตีตัวออกห่างจากพุทธซ้อน เขาไม่ไปช่วยทำงานที่บ้านของเธออีกต่อไป แต่กลับไปมาหาสู่ที่บ้านของบัวกับแม่มากขึ้น คิดว่าข้าจะสนใจหรือก็แค่ผู้ชายบ้าใบ เงินทองหรือก็ไม่มี พุทธซ้อนคิดในใจอย่างเหยียดหยาม ต่อมาพุทธซ้อนแต่งงานไปกับลูกชายเศรษฐี นางฝันหวานว่าชีวิตต่อจากนี้จะสุขสบาย บนกองเงินกองทอง หล่อนยิ้มน่าระรื่น ที่ได้แต่งงานกับคนร่ำรวย ทางด้านนายใบ้ก็แต่งงานกับบัว หญิงสาวไม่รังเกียจแม้แต่น้อย ที่เขาพูดไม่ได้ ทั้งสองครองรักกันอย่างมีความสุข จนวันหนึ่ง แม่ของบัวล้มป่วยหนัก ต้องใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมาก หญิงสาวนั่งจับมือแม่และร้องไห้อย่างเศร้าใจ หนุ่มไม่รู้สึกสงสารมีรักและแม่ยายของเขามาก ชายหนุ่มเดินเข้าไปนั่งข้างๆเมีย อย่าร้องไห้ไปเลยบัว พี่จะช่วยเจ้ากับแม่เอง เสียงของเขาดังขึ้นมา หญิงสาวหันไปมองที่สามีอย่างประหลาดใจ พี่พูดได้หรือ เธอถามและมองหน้าเขาอย่างสับสน ใช่ พี่พูดได้ และมีทองคำร่วงหล่นออกมาจากปากของพี่เสมอ ชายหนุ่มตอบกลับ ทองคำก้อนเล็กๆร่วงหล่นมาไม่ขาดสาย หญิงสาวร้องไห้โฮออกมาและโผล่เข้ากอดสามี พวกเขากอดกันร้องไห้ นายใบ้ที่ตอนนี้เผยตัวตนว่าคือนายทอง คนที่พูดออกมาเป็นทองคำล้ำค่า เขามีเงินทองมากมาย ใช้เงินรักษาแม่ยายจนหายดี ปลูกบ้านหลังใหม่ และซื้อสิ่งของสวยงามสูงค่า ให้กับเมียรัก เขาดูแลเธออย่างดี ราวกับเป็นราชินี แถมชายหนุ่มยังรักเดียวใจเดียว ไม่เคยชายตามองหญิงอื่น จนเป็นที่อิจฉาตาร้อน ในบุญวาสนาของบัว ที่ได้สามีรูปงาม ร่ำรวย และรักเมียสุดหัวใจ พวกเขาเดินชมตลาดด้วยกันอย่างมีความสุข เหล่าชาวบ้านต่างมองดูด้วยแววตาชื่นชม นางพุทธซ้อนในสภาพยับเยิน จากการถูกตบตีทำร้ายจากสามี เพราะนางไปต่อว่าด่าทอเขา ที่นอกใจไปมีหญิงอื่นอีกมากมาย พุทธซ้อนยืนแอบมองนายทองกับเมีย อยู่ไกลๆ แล้วนึกเสียใจและเสียดาย ที่มองข้ามผู้ชายสุดประเสริฐอย่างเขาไป และแต่งงานกับผู้ชายอื่น เพราะความร่ำรวย แต่สุดท้ายนางกลับไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย พุทธซ้อนยืนร้องไห้อย่างเศร้าใจอยู่เพียงลำพัง นายทองกับมีรัก ที่เดินจับมือกันและยิ้มแย้มอย่างมีความสุข พวกเขาค่อยๆเดินห่างออกไปเรื่อยๆ และหายลับตาไปในที่สุด